เคล็ดลับการตั้งเป้าหมายอย่างง่าย และทำได้ทันที โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ หลายคนที่ฟังคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะมีคนที่มีปัญหาครับ เช่น ตั้งเป้าหมายใหญ่ แล้วก็อยากจะได้เป้าหมายนั้น แต่ว่าไม่สามารถทำได้สำเร็จสักที หรือบางคนตั้งเป้าหมายเล็กก็ยังทำไม่ได้ หรือบางคนอาจจะยังไม่ตั้งเป้าหมาย ซึ่งก็ปะปนกันไปครับ ไม่มีแปลกเลย เพราะว่าคนทุกคนเนี่ยอยากรวยเหมือนกันครับ คนทุกคนอยากสำเร็จเหมือนกันครับ แต่ไม่ได้มีทุกคนที่จะทำเป้าหมายนั้นได้สำเร็จ เพราะอะไรมาฟังกันเลยครับ เคล็ดลับในการทำเป้าหมายที่ง่ายก็คือ รู้สึกดีกับเป้าหมายนั้นก่อน จะเป็นไปได้ไหมครับ ที่หลายๆคนที่ทำเป้าหมายไม่สำเร็จในตอนนี้ คุณรู้สึกแย่กับเป้าหมาย บางคนบอกอ้าวอะไรโอป้า ฉันจะรู้สึกแย่กับเป้าหมายที่ฉันอยากได้ยังไง ก็ฉันอยากรวยนี่ ฉันอยากจะสำเร็จ ฉันจะรู้สึกไม่ดีได้อย่างไร หมายความว่าคุณรู้สึกอึดอัดบ้างไหมครับ ในขณะขั้นตอนของการลงมือทำ คุณรู้สึกอึดอัดไหมครับ ที่คุณทำงานนานๆ คุณรู้สึกเอ่อหมกมุ่นไหมครับ กับงานที่คุณทำ และเวลาที่คุณทำนานๆเนี่ย คุณอึดอัดไหมครับ คุณ คุณเหนื่อย คุณอยากจะวางมันลง คุณคิดว่าเมื่อไหร่มันจะจบๆไปสักที นั่นแหละครับ ก็คือคำว่ารู้สึกดีทำไมมันจึงต้องเกิดขึ้น เพราะว่าเป้าหมายที่ดีนะครับ มันจะต้องมาคู่กับการรู้สึกดี การรู้สึกดีก็คืออะไรครับ คือการที่เราเนี่ยเต็มใจที่จะทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ อย่างเช่น เฮ้ย เราทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเนี่ย แต่เราไม่ได้บ่นถึง โอ ที เราไม่ได้บ่นว่าเราต้องนอนดึกหรือตื่นเช้า แต่เราเต็มใจทำทุกๆอย่างครับ ที่มันเป็นความสุขของเรา จงทำให้เป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งที่เรียกว่าความสุข แล้วรู้สึกดีกับมัน เพราะว่าเมื่อเรารู้สึกดีกับมัน เราจะไม่อึดอัดเลย เราจะเต็มใจทำมันซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยนอนดึกหน่อยนิดนึง หรืออาจจะตื่นเช้าขึ้นมาหน่อย หรือต้องทำบางอย่างที่แบบโหดูหมกหมกมุ่นแล้วแบบดูยุ่งมากๆ แน่นอนครับ คนสำเร็จส่วนใหญ่เขาจะมีพฤติกรรมหนึ่งก็คือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบนะครับ คือเขาอาจจะทำงานเยอะมากๆเลย คนเหล่านี้นะครับ ของระดับโลกเนี่ยที่เขาเนี่ยสำเร็จได้ยกตัวอย่างเช่น ไบรอัน เทซี่ ทำงานหนักมามากกว่า หก ปี บิลเกต ทำงานหนักมา สิบ ปี และอีกหลายๆท่านนะครับ ที่เป็นเศรษฐีระดับโลก เขาทำงานหนักนะครับ โอ้โห ไม่ต่ำกว่าวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงครับ คุณสามารถทำงานอย่างนั้นได้หรือไม่ แต่แน่นอน แปดถึงสิบ ชั่วโมงเนี่ย เขาไม่ได้แบบเผื่อใจแบบไปไถโซเชียลมีเดียเล่นเลย ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องคนอื่นเลย เขาจะโฟกัสจดจ่ออยู่กับงานที่เขาทำ ด้วยความรู้สึกเป็นสุข รู้สึกดีที่ได้ทำ รู้สึกว่าโอ้ วันนี้ฉันดีขึ้นอีกแล้ว วันนี้ฉันดีขึ้นอีกแล้ว วันนี้ฉันทำได้อีกแล้ว รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ทำลงไป รู้สึกแบบกระเฮี้ยนกระหือรือ คือมันไม่มีการบ่นว่าเหนื่อย มันไม่มีการบ่นว่าเฮ้ยง่วงนอน มันไม่มีการบ่นว่าเฮ้ยนี่มันเยอะเกินไปนะจะไหวเหรอ มันไม่มีการบ่น และแน่นอนครับ เมื่อเรารู้สึกดี เราก็จะไม่สงสัยครับว่าเราจะได้ผลลัพธ์นั้นหรือเปล่า เพราะเรารู้หรือว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรารู้สึกดี และเราทำเต็มกำลัง เราอยู่กับปัจจุบัน ความรู้สึกดีๆเหล่านี้เนี่ยแหละครับ ที่มันขับเคลื่อนคุณไป ทำให้คุณโฟกัสปัจจุบัน แทนที่คุณจะไปโฟกัสปัญหามากกว่า จริงไหมครับ และสิ่งต่อมาที่คุณสามารถฝึกได้ง่ายๆครับก็คือนึกถึงภาพผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้เกิดเท่านั้นครับ ผลลัพธ์คืออะไร ยกตัวอย่างคุณอยากจะได้บ้านใช่ไหมครับ ลองนึกถึงผลลัพธ์ได้ไหมครับว่าบ้านคุณจะต้องมีโซฟาอย่างไร มีพื้น มีผนัง หรือเป็นรูปแบบบ้านอย่างไร เป็นบ้านสไตล์ loft หรือ modern หรือเป็นแบบไหนครับที่คุณอยากจะได้ ผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้เนี่ย บ้านคุณสีอะไร พยายามลง detail ไปในจินตนาการของคุณ และถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะครับ ลองหาแบบที่เป็นแบบรูป หรืออาจจะวาดรูปเองก็ได้นะครับ ที่เป็นแบบใกล้เคียงมานะครับ ว่า เอ๊ะ คุณอยากจะตกแต่งบ้านประมาณไหน กรณีที่คุณอยากจะได้บ้าน หรือคุณอยากได้รถ อยากได้รถสไตล์ไหนครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ในตาม TikTok YouTube หรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอในช่องทางต่างๆก็ได้นะครับ ลองให้เห็นภาพก่อนก็ได้นะครับ แล้วคุณก็ฝึกที่จะนึกถึงมันบ่อยๆ นึกถึงบ้าน นึกถึงรถและเงินที่คุณอยากจะได้ หรืออิสรภาพ หรือคุณภาพชีวิตที่คุณอยากจะได้นะครับ พยายามนึกถึงมันบ่อยๆนะครับ แล้วก็หาภาพมาอยู่ใกล้ๆคุณนะครับ เช่นอาจจะติดใน Vision Board นะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยถูกกระตุ้นเกี่ยวกับบ้าน ถ้าเกิดว่าคุณชอบรถก็เอาเป็นรถนะครับ เพื่อให้ทุนถูกกระตุ้นนะครับ ว่าเฮ้ยรถเนี้ยมันสวย รถนี้มันดึงดูด มันเย้ายวนใจ มันทำให้คุณอยากจะทำทุกอย่างเพื่อจะได้รถคันนี้ หรือคุณภาพชีวิตที่คุณอยากจะมี เช่น พาครอบครัวไปเที่ยว ประเทศไหนล่ะ จังหวัดไหนล่ะ ให้ติดภาพเหล่านั้นไว้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ฝึก visualization หรือฝึกจินตนาการนะครับ อย่างน้อยเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้า นาทีในช่วงเช้าครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือการวางแผนแล้วก็ลงมือทำตามแผนการนั้น คุณจะต้องเซตเป้าหมายตัวเองวันต่อวันวันต่อวันนะครับ เฮ้ยวันนี้ฉันทำอะไร พรุ่งนี้ฉันทำอะไร พยายามเซตล่วงหน้าไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพรุ่งนี้คุณจะต้องทำงาน ให้เซตทุกๆอย่างไว้ตั้งแต่วันนี้ครับว่าคุณเนี่ยอยากจะทำงานอะไร แล้วก็ทำมันให้จบครับ เคล็ดลับสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเริ่มต้นยังไง มันอยู่ที่ว่าคุณจะจบมันยังไง เพราะฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้คุณมีรายได้เยอะขึ้นหรือมีศักยภาพเพิ่มขึ้นในงานนั้นๆครับ ก็คือว่าคุณทำงานนั้นให้จบครับ ทำงานนั้นให้จบ แต่แน่นอน เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยน แต่วิธีการเปลี่ยนได้เสมอ ถ้าวิธีการที่คุณใช้มันทำให้คุณเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ไปถึงเป้าหมายเนี่ย คุณสามารถที่จะยืดหยุ่นนะครับ ย้ำให้ดี flexible หรือการยืดหยุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ในการที่ทำให้ถึงเป้าหมาย คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่กล้าตั้งเป้าหมายอีกแล้วนะครับ ไม่กล้าทำเป้าหมายเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาตั้งเป้าหมายใหญ่ แล้วเขาก็ล้มลงมาเจ็บ แน่นอนครับ หลายคนก็เลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าฉันตั้งเป้าหมายใหญ่ผิดหวังมาแล้วมันจะเจ็บปวด คุณไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดครับ เพราะว่าความเจ็บปวดมันเป็นทางเลือกของคุณ แต่เราจะไม่สร้างทางเลือกนี้ให้กับตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนะครับใช้แค่วิธีการเดียวแล้วไปถึงเป้าหมายคำถามคือ ถ้าวิธีการนั้นมันไม่ได้ผลลัพธ์ คุณทำต่อไปมันจะยังได้ผลลัพธ์ไหมครับคำตอบก็คือไม่จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง flexible นะครับ หรือแบบยืดหยุ่นว่าเฮ้ยวิธีการ A ไม่ได้ ก็ต้องทำวิธีการ B B ไม่ได้ทำ C เฮ้ยหรือ B ดี C ก็ดี เอา B กับ C ลองมา mix หรือผสมกันหรือประยุกต์ซิ คุณไม่สามารถใช้ความรู้ที่เป็นทฤษฎีเนี่ยในการสร้างความสำเร็จได้ครับ คุณจำเป็นมากที่ต้องประยุกต์ใช้ความรู้ของคุณเนี่ยเอามาแบบหล่อหลอมรวมกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าการลงมือทำครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการสังเคราะห์ข้อมูลแล้วเอามาลงมือทำหรือบ้านเราเรียกว่าตกผลึกแล้วลงมือทำเนี่ยก็ไม่ได้มีหลายคนที่จะทำได้ครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปเรียนรู้มาจะผ่านไลฟ์สดหรือคลิปวิดีโอช่องทางต่างๆ คุณก็โอเครู้รู้ว่ามันคืออะไร แต่ไม่ได้รู้จริงครับ จึงไม่สามารถตกผลึกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้จริงได้อย่างไรล่ะโอป้านำมันมาใช้ครับนำมันมาใช้ทุกความรู้ที่คุณแบบอาจจะทำให้คุณมีรายได้เยอะขึ้น หรือคิดได้ดีมากขึ้น คิดบวกมากขึ้นนำมันมาใช้จริงๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่า วิธีการนั้น A ใช้ได้ หรือวิธีการ B ใช้ไม่ได้ คุณจะต้อง list แบบนี้ออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อมานะครับ ก็คือว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องแคร์อะไรเลย ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง หลังจากที่คุณลงมือทำนะครับ คนส่วนมากเนี่ย ก็อาจจะตกม้าตายในข้อนี้ครับ คือกังวลในผลลัพธ์มากว่า ฉันจะได้ผลหรือเปล่า เอ๊ะ จะได้ผลหรือไม่นะ เออ ถ้าทำแล้วก็จะมีคนสนใจฉันไหม ฉันจะขายได้ไหม ธุรกิจฉันจะโตหรือเปล่า หรือจะมีคนดูไลฟ์สดฉันหรือเปล่า หรือ หรือฉันจะรวยได้หรือเปล่า มัวแต่สงสัยว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง การที่คุณนะครับไม่ต้องห่วงหรือไม่ต้องแคร์อะไรเลย มันคือ state หรือสภาวะในเรื่องของการปล่อยวางครับ ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยวางได้เมื่อไหร่ ผลลัพธ์ก็จะมาเร็วมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าอะไร มันไม่มี frequency หรือคลื่นความกังวลที่มาคอยรบกวนและขัดขวางคุณยังไงล่ะครับ มันมีแต่บอกคุณว่า โอเค วางใจอยู่กับปัจจุบัน ทำให้เต็มกำลัง ทำเต็มความสามารถ แล้วก็รอรับผลของมันได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่ปล่อยวาง จึงจะเป็นคนที่ทรงพลังครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางทำโดยการที่ไม่คิดถึงว่า เฮ้ย หลังจากฉันลงมือทำจะได้ผลลัพธ์อะไร แต่คุณวางใจและสวมการเป็นไปเรียบร้อยแล้วว่า ผลลัพธ์ที่คุณทำนั้นจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน คือเหมือนกับว่าเราโยนใจไปตรงปลายทางแห่งชัยชนะแล้วครับว่าเราทำได้ เราโยนใจไปเรียบร้อยแล้วว่าเรามีได้ เราเป็นได้ มันเกิดขึ้นได้ คุณได้รู้สึกสมมติคุณอยากได้บ้านใช่ไหมครับ คุณรู้สึกว่าคุณไปนั่งอยู่ที่โซฟานั้นแล้ว แล้วก็กดปุ่มรีโมทดูทีวี หรือบางทีคุณกำลังแบบโอ้โหทำอาหารอยู่ในครัวที่แบบใหญ่มากๆ ครัวแสนสวยของคุณยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้ชีวิตตรงไหนของมุมบ้านครับ คุณลองคิดถึงปลายทางที่คุณเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น หรือขับรถคันนั้น หรือมีคุณภาพชีวิตดีๆเนี่ยหลังจากที่คุณแบบทำเงินก้อนใหญ่ ก้อนที่คุณอยากจะได้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าให้คุณสวมการเป็นไปก่อน คือถ้าเรารู้สึกดีอ่ะเราจะกำจัดอารมณ์เชิงลบได้มากๆ ถ้าเรารู้สึกดีเราจะกำจัดความกังวลได้มากๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยวางเป็นขั้นตอนสำคัญที่ มากนะครับ มีผลกับคุณมากนั่นเองนะครับ ทำไมต้องบอกว่ามาก มันมีผลกับคุณมากๆ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณตั้งเป้าหมายนะ และคุณลงมือทำนู่นนี่นั่นรู้สึกดี แต่คุณไม่สามารถที่จะปล่อยวางในขั้นตอนสุดท้าย มันก็จะทำให้คุณมีความกังวล บางคนบอกโอ้ยฉันก็กังวลนิดเดียวเอง ไม่เกี่ยวครับ กังวล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กังวล สิบเปอร์เซ็นต์ กังวล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณมีความกังวลครับ ทุกอย่างจะถูก cancel ทันที เพราะฉะนั้นปล่อยวางในผลลัพธ์นะครับ ไม่ต้องคิดมากว่าผลลัพธ์จะได้ยังไง แต่วางใจไปเลยว่าผลลัพธ์นั้นดีแน่นอน มันดีแน่นอนและมันเร็ววันนี้แน่นอนให้คุณเชื่ออย่างนั้นครับ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับการตั้งเป้าหมายอย่างง่าย และทำได้ทันทีสำหรับใครที่ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะครับ และคุณได้ผลลัพธ์ดีขึ้นยังไง ก็สามารถที่จะแชร์ใต้คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับ วันนี้โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ